กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม GambitMaster นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรีไอดีเกม The Walking Dead All Star นะครับผมแบบละเอียดยิบๆเลย พร้อมทั้ง เทียร์ลิสตัวละครแล้วก็ โค้ดไอเทมประมาณ 19 โค้ดครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเริ่มเลยละกัน โอเค อย่าลืมเป็น Get ID หรือผู้เยี่ยมชมด้วยนะครับผม เราจะไปกันแบบไวๆนะครับผมอะไร skip ได้เราจะ skip ทั้งหมดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราอีลิก <laughs> มา แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นบทนำ ไม่นำไปก่อนเลยละกัน เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันยาวผมลองแล้ว ผมลองอัดเล่นๆแล้วรอบหนึ่งนะครับ การรีไอดีเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีได้เลยนะครับผม โอเค แต่ 15 ถึง 20 นาทีนี้ก็ค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่า ไอเทมโค้ดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ถึง 19 โค้ดด้วยกัน แต่ผมไม่ชัวร์ว่า โค้ดไอเทมนะครับผมจะใช้ได้กี่โค้ดนะครับ เห็นว่ามีโค้ดที่หมดอายุไปแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 โค้ดเนาะ โอเค นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะมาแนะนำระบบเกมเบื้องต้นนะครับ เกมนี้นะครับผมการรีไอดีตาม tier list ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าตัวละครตาม tier list เนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเลยนะครับ ตัวระดับ S กับระดับ B เนี่ย มันเห็นแบบมันต่างชั้นกันเกินไปอ่ะ เข้าใจคำนี้ไหม <laughs> ความสามารถและ skill ต่างๆนะครับผม โอเค ได้อีกตัวละครหนึ่งมาแล้วนะครับผม ได้เป็นตัวละครสีเขียวนะครับ ยังไม่ได้ จบด่านนี้ถึงได้ โอเค เรามาด้วยเรื่องการจัดทีมของเกมนี้แล้วกัน จัดทีมนะครับ ก็เป็นตัวละครสีเดียวกันนะ3ตัวนะครับ3ตัวกับ2ตัวนะครับ คนละสี แล้วก็3 4ตัว 5 ตัว ตัวละครสีขาวนะครับ ซึ่งตัวละครสีขาวก็จะสามารถเอามาทดแทนตัวละครที่ต่างสีได้นะครับผม ส่วนตัวละครสีดำนะครับ ก็จะมีโบนัสพิเศษมานะครับผม ก็อาจจะใช้เป็น4แล้วก็1ดำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยว่าเราจะมีตัวละครอะไรเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเกมนี้ค่อนข้างเป็นเกมที่ ต้องรีไอดีนะครับ มากกว่า รีไอดีที่ได้ตัวละครที่เก่งแล้วนะครับ ต้องรีไอดีที่ได้สีเดียวกันด้วยครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้ buff ทีมนะครับผม โอเค เห็นไหมเราได้สีเขียวเพิ่มมา1ตัวนะครับ แต่ buff เรายังเป็น3นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า นี่ไงครับ ต้องเป็น3กับ2นะครับ ที่เป็นสีเดียวกันนะครับผม ตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้เลย ก็จะทำให้ได้ buff แค่นี้นะครับผม ก็เล่นไปก่อนละกัน ในเมื่อเราจบด่าน 1.4 นะครับผมเราก็จะสามารถกรอกโค้ดไอเทมได้แล้วนะครับผมแต่ผมจะขอกรอกแค่2โค้ดก่อนเนาะเผื่อมีคนที่แบบว่าอยากรี ID ที่แบบว่าเอ้ยอยากรีแบบรีแป๊บเดียวอะไม่ได้อยากรี ID นานๆนะอยากเสียเวลาแค่5นาทีไม่ใช่15นาทีอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ วิธีแรกนะครับผมการรี ID แบบ5นาทีเดี๋ยวดูกันครับ <laughs> แต่ตรงนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องตรงนี้ไม่สามารถกด skip ได้นะกด4มุมเงี้ยก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะอาจจะต้องรอเนื้อเรื่องตรงนี้นิดนึงเสียเวลาประมาณ เกือบ1นาทีอะเกือบนาทีก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการรี ID ด้วยความรวดเร็วเนาะ สำหรับ เทียร์ลิสนะครับกับโค้ดไอเทมผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ตามที่ผมแจ้งไว้นะครับผม ใกล้ละใกล้เสร็จละนี่แกนพูดเสร็จละอ่ะ สำหรับเกมนี้มันก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยมีอะไรว้าวเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็พูดตามตรงเลยนะมันก็เป็นเกมแบบ เกมทั่วไปอะ เนาะ ที่มันว้าวสำหรับผมมันก็คือมันคือ The Walking Dead ไง <laughs> โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเรากดไปที่รูปตัวละครนะครับไปที่บัญชีนะครับไปที่ชุมชนนะครับ รอสักครู่ แล้วไปที่จุด3จุดตรงนี้นะครับเราไปที่แลกคูปองนะครับผมแล้วหลังจากนั้นคูปองที่ผมแจกให้นะครับผมจะแนะนำให้ใช้คูปอง2อันนี้ก่อนนะครับผมคือคูปองนี้1อัน แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นอันนี้นะครับ ซึ่ง2คูปองเนี้ยจะเป็นคูปองเศษตัวละครระดับ Epic 2อันนะครับผม เราได้ของมาแล้วเชนตรงนี้เป็น ตัวแจกฟรีนะครับเป็นตัวละครสีฟ้านะครับ ระดับ Epic นะครับก็เป็นตัวที่เก่งนะครับผมให้ tier ของเชนอยู่ที่ระดับ S นะครับผมจาก B เนาะโอเคเรามาลุ้นกันดีกว่าเราจะได้ตัวละครอะไรบ้างเนาะผมอยากได้สีฟ้าแล้วกัน โอเคเอ้ยสีเขียวก็ไม่แย่นะ สีเขียวเกมนี้ค่อนข้างโอเคค่อนข้างสมดุล อ๋อสีเหลือง มาทุกสีเลยตอนนี้มาทุกสีจริงๆ <laughs> โอเค ต่อไปผมเล่นเลยแล้วกันเดี๋ยวขออัพ ตัวละครที่เป็นตัวละครสาย damage ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะเสร็จเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งผมขออัพเป็น ยังไงก็ต้องเป็นเชนอะ <laughs> แล้วก็อีกอันนึงเป็นยูจีน ผมไม่สนใจ buff เลยนะเพราะว่าผมต้องการที่จะผ่านด่านด้วยความรวดเร็วนะครับ เอายูจีนมันแค่เวล2เนาะแล้วมันก็เป็นตัว support งั้นผมเอาเป็น buff นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกเอาเชนขึ้น อันนี้ โอเค ลุยเลยครับผม ก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะ เพราะว่าเรายังไม่มีคูณ2นะ คูณ2จะปลด เมื่อเป็น VIP ระดับ2 แล้วก็หรือผ่านด่าน 2/16 นั่นเองนะครับผม แต่แค่นี้เราก็พอที่จะเล่นได้แหละ เพราะว่าเรามีตัว damage มา1ตัวนะครับ ก็คือกีเดียนนะครับผม ตัวละครสีเขียวนั่นเองระดับ Epic นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่ามี skill หมู่ที่ ค่อนข้างแรงนะระดับช่วงเริ่มต้นค่อนข้างแรง แต่ถามว่ากีเดียนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ดีไหมนะครับ ผมให้เลยว่า ระดับ B บวกแล้วกัน <laughs> กีเดียนมันไม่ได้ว้าวซ่าขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นตัวละครที่ว้าวซ่านะครับ ผมไม่อยากให้แบบมาก ไม่อยากให้แบบ ถึง A บวกเลยอะอาจจะเป็น B ถึง B บวกถึง A แล้วกัน เพราะตัวละครไม่ได้แจ่มว้าวอะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ เป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ ดันไม่ว้าวซะด้วย <laughs> อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนี่ยเห็นไหม skill หมู่ของเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ใช้ในการเคลียร์ wave มอนได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่สำหรับ PVP นี่คือไร้ประโยชน์มากเลยนะ <laughs> มันเป็นตัวที่เอาไว้เล่นกับ wave มอนประเภทซอมบี้เท่านั้นนะครับสำหรับของกีเดียนนะ เพราะว่าตัวละครที่มาแบบว่าเหยียบลวดหนามของกีเดียนนะครับ จะติด stun นะ แต่ถ้าตัวละครที่ไม่เหยียบก็จะไม่ติดไง มันก็เลยเป็นตัวละครที่แบบ ใช้ได้กับแค่ฝูงซอมบี้เท่านั้นน่ะ ดูสิ เห็นปะ ตัวแนวหลังมันไม่ติด stun ไง <laughs> มันติดแค่ตัวที่มาเหยียบลวดหนามอ่ะ มันก็จะเป็นตัวละครที่แบบไม่ได้ว้าวซ่าที่ผมบอกนะครับผม ส่วนเชนเนี่ยเป็นตัวละครที่ว้าวซ่าไหม ผมให้เลยนะ Tier S อย่างที่ผมบอก เพราะว่าเป็นตัวละครที่ ulti ดีมากนะครับ กางโล่ให้ทีมทั้งทีมเลยเนาะ ดู เดี๋ยวรอเชนลุกขึ้นมาก่อนเมื่อกี้ล้มเนาะ ulti กีเดียนไป ulti เชน เนี่ยกางโล่นะครับ เห็นไหมทั้งทีมนะค่อนข้างวาวซ่า เป็นตัวแท้งที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ที่สุดในเกมแล้วนะครับสำหรับเชนนะ แต่ตัวแท้งอื่นๆก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่หน้าที่ก็จะแบ่งแยกย่อยกันไปนะครับผม สำหรับเชนแล้วนะครับ มีบทบาทในการเล่น PVE นะครับ และเล่นกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนเรื่องของการ PVP ผมยังมองว่าเชนไม่ค่อยโดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีดีแค่กางโล่นะครับ จริงๆ คือมีดีแค่ ulti พูดง่ายๆคือมีดีแค่ ulti ถ้าสมมติว่าเชนไม่ได้ ulti ล่ะ ก็ไม่ต่างอะไรจากตัวละคร tier B เลยจริงๆนะครับ โอเคมาถึงด่านที่ 11 แล้วครับ มีทั้งหมด 12 ด่านนะ เราจบด่าน 1/12 เราจะสามารถสุ่มตัวละครได้อีก 1 ครั้งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เหมือนระบบมันจะบั๊กนะครับ หรือว่าไม่บั๊กอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราสามารถ confirm นะครับ ตัวละครได้ นะครับผม โดยที่เราแบบว่าอยากได้สีไหน เราจะได้ตัวละครสีนั้นเลยนะครับผม อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน คือก่อนอื่นนะครับ เราจะได้ตัวละครเชนใช่ไหมที่เป็นระดับ epic นะครับ แล้วกรอกโค้ดอีก2โค้ดก็จะสุ่ม epic อีก2ตัวเนาะ แล้ว เมื่อเราจบด่าน1/12นะครับ เราก็จะสุ่ม1ตัวนะครับ ซึ่งเป็น story นะครับ พูดง่ายคือเป็นบทนั่นแหละเขาจะให้เราสุ่ม ตัวนี้เราก็ได้ epic เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็น epic สีอะไรเราไม่สามารถกำหนดได้นะครับ แล้วก็ 10 ครั้งแรก 10 roll แรกนะครับผม ก็ได้ตัวละคร epic การันตีเลย 1 ตัว หรืออาจจะมากกว่า 1 ตัวก็ได้นะครับผม ซึ่งไม่สามารถเลือกสีได้ แต่ผมมี trick นะครับ ถ้าอยากได้สีที่ต้องการนะครับ เราต้องมีตั๋วเลือกฝ่ายนะครับผม เราสามารถเลือกสีที่เราต้องการได้แล้วก็ไปสุ่มได้เลยครับผม แต่ก่อนที่จะสุ่มอ่ะ คือเราต้องดูก่อนนะว่า ณ ตอนนั้นเรามีตัวละครอะไรที่พอที่จะเป็นเมนหลักของเรา หรือเป็นแม่สีของเราได้บ้างนะครับผม โอเค เมื่อจบแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราสุ่มนะครับผม แต่ก่อนที่ผมจะไปสุ่มนะครับ ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ ผมขออนุญาตไปกรอกโค้ดก่อนละกัน โอ้กรอกโค้ดไม่ได้ สุดท้ายเขาบังคับสุ่มก่อนนะครับ1ตัว โอเค ไหนๆก็บังคับสุ่ม ผมขอเป็นตัวละครสีเขียวไม่ก็สีฟ้าละกันเนาะ เขียวฟ้าแค่2สีนะครับ อ๋อเป็นตัวสีแดง เป็นเชอรี่ เฮ้ย ตัวนี้เก่งนะครับ อยู่ใน tier S บวกเลยนะครับผม เป็นตัวที่ damage รุนแรงมากที่สุดเกือบในเกมเลยนะครับผม ถ้าเป็น damage ของทีมสีแดงนี่คือมากที่สุดแล้วนะครับผม โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปกรอกโค้ดที่เหลือเพิ่มเติมนะครับ ก็กรอกพร้อมกันกับผมได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครกรอกพร้อมผมไม่ทันก็อย่าลืมนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างพร้อม tier list เลยนะครับผม อ่ะ เริ่มกรอกโค้ดที่เหลือได้เลย โค้ดแรก โค้ดที่2โค้ดที่3โค้ดที่4โค้ดที่5โค้ดที่6โค้ดที่7 โค้ดที่ 8 โค้ดที่ 9 ครับ โค้ดที่ 10 โค้ดที่ 11 แล้วก็โค้ดที่ 12 ครับ โอเค เรากรอกโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมกับ 2 โค้ดแรกก็น่าจะเป็น 14 โค้ดนะครับผม กดกากบาทไปได้เลยนะครับ เราก็แนะนำนะครับ ถ้าอยากจะสุ่มมันๆก็กดรับของให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าเกมนี้แจกของค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าเนื่องจากเกมมันมีระบบ VIP มันต้องการให้เราสุ่มตัวละครเยอะๆนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างมีความแตกต่างเลยแหละ ระหว่างผู้เล่นสายฟรีกับผู้เล่นที่มีแบบว่า VIP ระดับสูงหน่อยนะครับผม แต่ถ้าจะแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เป็น VIP 6 นะครับผม เพราะว่าบัฟ VIP 6 นี้ค่อนข้างดีแล้วก็ มันอยู่ในงบที่ค่อนข้างที่จะ พอจ่ายได้ ผมใช้คำว่าพอจ่ายได้ พอจ่ายได้เท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่อะพี่ที่ว่าพอจ่ายได้ก็ประมาณ 3,000 3,500 บาทไม่เกินนี้ครับผม โอเค ในเมื่อเรารับของมาเรียบร้อยหมดแล้วก็ไปรับของในจดหมายนะครับ ที่เรากรอกโค้ดไปเมื่อสักครู่นี้จากมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไปที่คลังครับผม สุ่มตัวละครตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน เปี้ยง สีเขียวครับ อันนี้เป็นระดับแรนะครับ อุ้ยเขียวอีกแล้ว เฮ้ย สีฟ้า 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 สีเหลือง โอเค ค่อนข้างโอเคอยู่นะ เห็นไหมว่ามันจะเป็น 48 นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าสำหรับคนที่จะรีดีก็กดใช้ไปเลย1ครั้ง ใช้แค่ครั้งเดียวพอนะ อย่าใช้มากกว่านี้นะครับผม มันจะได้เป็น 50 กลมๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรีไอดีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย <laughs> มันก็จะมีอีเวนต์อะไรต่างๆให้ทำในเกมนิดนึงนะครับ แล้วก็จะได้รับทองตรงนี้เอาไว้สุ่มตัวละครได้นะครับ หรือใครจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกัน ก่อนสุ่มตัวละครนะครับ มีระบบล็อกตัวละครด้วยเนาะ ผมจะทิ้งนะครับ ผมจะไม่สนใจตัวละครสีแดงกับสีเหลืองนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้าง จัด tier ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก tier เนี่ยผมจัดให้ทุกตัวเลยกัน ผมจะจัด tier เลยแล้วกันนะครับผม มาตัวแรกที่ควรมีสำหรับสีฟ้าคือเชนนะครับ โซเฟีย แอนเดีย เกลน แล้วก็หลวงพ่อนะครับ บัตรหลวงของเรานั่นเองเนาะ สำหรับสีนี้นะครับ ผมให้เป็นตัวนี้ละกันนะครับ ตัวนี้ ตัวยูจีนนะครับ เพราะเป็นตัว support เพียงหนึ่งเดียวเนาะ แล้วก็ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งผมให้เป็น มันมีตัวหน้า2ละ ก็ต้องเป็นหลัง3ผมให้เป็นตัวนี้ละกันครับ ต่อไปสีเขียวผมเรียงเลยละกัน เป็นตัวนี้ครับ อับราฮัม ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับผม ผมจะเน้นตัวสำคัญสำคัญไว้เนาะ สำหรับสีนี้ผมให้เป็นเบต้านะครับ ตัวแท้งเพียงหนึ่งเดียว <laughs> ใช้คำว่าตัวแท้งเพียงหนึ่งเดียวด้วย เชอรี่ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ละกันครับ เรียบร้อยนะครับ 5 สีจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวละครสำคัญสำคัญ ผม ผมขอบอกหน่อยนึงแล้วกันนะครับว่า ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราได้ตัวละครที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับเราอยากเล่นสีอะไรสมมุติเราอยากเล่นสีฟ้า นะครับเราก็ไปเลือกตรงนี้ได้นะครับผม สามารถเปลี่ยนได้จะเรียงเลยนะครับสีแดงเสร็จจะเป็นสีฟ้าเหลืองเขียวแดงฟ้าเหลืองเขียวนะครับณตอนนี้ มันจะเป็นการันตีนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆเลยหลายๆคนไม่รู้นะครับหลายๆคนก็จะสุ่มตัวธรรมดาไปนะครับ หลายๆคนไม่รู้ว่ามันการันตี epic 1ตัวขึ้นไปณตอนนี้สามารถ ใช้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งมันจะการันตีสีที่เราอยากได้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับแต่ณตอนนี้ ID ผมอะ มันบื้อมากอะคือ <laughs> มันมีตัวละครทุกสีเลยเห็นไหม <laughs> เขียวเหลืองแดงซึ่งผมตันแล้วไงว่าไอ้เชี่ยตกลงเราจะเล่นสีอะไรดีเพราะฉะนั้นผมจะสุ่มแบบนี้นะครับ คือเราไม่มีเมนหลักที่จะลงอ่ะพูดง่ายๆเราก็เลยไม่อยากจะเลือกสีนะครับ การันตีแน่นอนนะครับ สีฟ้านะครับ เป็นเกรนนะครับผมโอเค แต่ถ้าเราจะไปเลือกตรงเนี้ยนะครับมันจะไม่การันตีแล้วนะเพราะว่าเราใช้การันตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าใครแบบรีไอดีเริ่มต้นมาใช่ไหมได้แบบสีฟ้า2ตัว3ตัวขึ้นไปหรือสีเขียว2ตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็มาเลือกฝ่ายแล้วก็กดการันตีตรงนั้นได้นะครับผมอันนี้เผื่อคนไม่รู้เนาะแต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะโอเคผมจะ skip นะครับอย่างเดียวเลยโอ้โหเกลือมากเลยอ่ะ ตอนนี้เข้ากับว่าผมมีสีฟ้า2นะครับ อ่ะ ลุ้น ฟ้าอีกดิโหสีแดงเป็นฟ้า2แดง2นะครับเห็นไหมมันจะไม่หลุด rate จากที่เราเลือกไว้นะครับ เกมนี้ก็จะมีการันตีอยู่นะครับผมเขาก็จะสอนเนี่ยเราสามารถมาเลือกได้นะว่าเราอยากได้ตัวอะไรอะไรเงี้ยผู้รอดชีวิตที่อยากได้ไม่เรารู้อยู่แล้วเราเซตค่าตั้งแต่ตอนแรกแล้วไงเราไม่อยากพลาด โอ้เกลือมากเลยคนดู นี่เกลือจริงจังมากเลยเนี่ย ถึงขั้นมาใช้ทองแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรเกลือโหล <laughs> ไม่ทองเลยอยากสีทองออกบ้างนะครับผมน้องๆ ออก2ตัวนะครับ เป็นยูจีนเห็นไหมมันจะไม่หลุดเหล็กจากที่เราเลือกไว้เห็นไหมแบบที่ผมบอก ตัวละครเต็มนะ <laughs> โอเคโอเคโอเคมา เลือกเลยเลือกเลย ปลดทิ้งปลดทิ้งตัวละครเต็มสีเขียวปลดได้เลยนะครับสีเขียวไม่ได้มีประโยชน์อะไรเนาะ โอเค สุ่มได้อีกนิดนึงนะครับ โอ้โห มันเกลือมากเลยอ่ะทุกคน <laughs> มันเกลือแบบเกลือจริงๆอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมไปสุ่ม น่าจะได้อีกนิดนึงนะ ไปสุ่มฝ่ายแล้วกัน มันเป็นแต่ไหนก็เป็นสีแดงอยู่แล้วใช่ไหม สุ่มสีแดงเลยแล้วกันครับ โอเค ออกเว้ย 2 ตัวขึ้นไป ขอเป็น2ตัวขึ้นไป โห ตัวเดียวว่ะ โอเค เป็นเบต้าซ้ำนะครับ ก็จะได้อีก1โร อันนี้เป็นตัวที่สำคัญมาก ผมไม่ชัวร์นะ มันมีวิธีหาเพชรอีกวิธีหนึ่งนะครับคุณดู คือเราสามารถ เนี่ย เห็นตรงเนื้อเรื่องตรงนี้ไหม เราสามารถแบบ เนี่ย ไปรับของตรงนี้ได้นะครับ ตัวหนึ่งเท่ากับ 100 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมขอรับให้หมดเลยแล้วกัน ผมจะเปิดอีกโลนึงนะครับ เผื่อจะได้ตัวละครสีแดงเพิ่มมา เพราะว่าถ้าเปิดอีกรอบนึงอ่ะ มันได้ตัวเลือกฝ่ายแน่นอนนะ 3 แล้ว 4 แล้ว 400 แล้วครับ เราขาดอีกเท่าไหร่นะ 15 5 6 6 แล้ว 7 7 แล้วครับ 8 เรียงได้เลยได้ปะ 9 โอเค 10 11 เพราะมันตัวละครมันติดกันไง อ่ะ อย่างนี้ไม่มีเห็นไหม 12 น่าจะได้อยู่นะ 13 14 15 เอาให้หมดเลยแล้วกัน 16 จะได้ไม่พลาดไง 17 18 พอดี ครบ หมดเกลี้ยง ได้อีกโลครับผม ขอให้ออกเป็นสีแดงแล้วกันครับผม ผมจะได้ทำฟูลทีมสีแดงไปเลยนะครับ ให้คุกกี้ทำนายกัน โอ้โห สีฟ้า Oh my god โอเค เราก็จะได้ตั๋วตรงนี้มานะครับ ซึ่งตั๋วตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ตัวละครสีไหนนะครับ ออกมา โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ก็ไม่แย่นะครับ โอเค เราได้ตัวละครสีแดงมาแล้วนะครับ มี 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง อาจจะต้องใช้ควบไปก่อนนะครับ ใช้ควบกับเนี่ย จะเป็นแดง2นะครับ แดง3 ฟ้า2นะครับ เวลาจัดลงทีมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค สำหรับตัวที่ซ้ำเราก็สามารถผสมเลื่อนขั้นได้เลยนะครับ ก็ ถ้าใครถูกใจนะครับก็สามารถเล่น ID ต่อไปได้ แต่ถ้าใครไม่ถูกใจนะครับ ก็ไปที่บัญชีนะครับ แล้วก็ลบบัญชีได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมจะทำการทำ เทียร์ลิสต์แบบละเอียดให้นะครับ ก็ถ้าผมสุ่มได้ตัวไหนนะครับ สีไหนมากที่สุดผมจะทำ เทียร์ลิสต์ของสีนั้นก่อนนะ ตรงนี้ผมขอแก้ไขนิดนึงเนาะขอแก้ไขก่อนนะครับว่า ผมยังไม่ทำสีดำสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ เพราะว่า สีดำสีแดงสีเหลืองเนี่ยมันยังไม่มีอาวุธประจำตัวเนาะเท่ากับว่าณตอนนี้ผมขอข้ามไปทำสีฟ้า สีเขียวแล้วก็สีขาวก่อนนะครับ ต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปของผมก็กดไลค์รอได้เลยเนาะเพราะว่าผมจะอัพคลิปวันต่อวันจริง ๆ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาเดิมเวลา สองทุ่มยี่สิบ นาทีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ